สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาพูดถึงสาเหตุของกรดไหลย้อนจากทางด้านพฤติกรรมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะทานเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟน้ำอัดลมโกโก้ชาไข่มุกนะคะ รวมถึงเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะคะ อาหารอย่างที่2นะคะคืออาหารที่มีรสเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดนะคะ รวมถึงซอสมะเขือเทศด้วยนะคะ อาหารกลุ่มที่ 3 ก็คืออาหารที่มีไขมันสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของทอดของมัน รวมถึงผลิตภัณฑ์นมที่มีไขมันสูงด้วยนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือการที่เรามีน้ำหนักตัวเกินนะ น้ำหนักตัวเกินเนี่ยจะเพิ่มความดันของกระเพาะอาหารค่ะทำให้มีผลทำให้ความดันระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดทางเดินอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างที่3นะคะก็คือการทานแอลกอฮอล์เนาะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแค่เพียง 7 แก้วต่อสัปดาห์เนี่ยก็มีผลทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนได้แล้วนะคะ อย่างที่4นะคะก็คือการสูบบุหรี่เนาะ อย่างที่5นะคะคือการตั้งครรภ์นะ การตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้โปรเจสเตอโรนสูงขึ้นนะคะ มีผลต่อการคลายตัวของกล้ามเนื้อหลอดทางเดินอาหารส่วนปลายนะคะ อย่างที่6นะคะคือการทานยาบางชนิดนะคะ เช่น ยาในกลุ่ม NSAID นะคะที่มีผลต่อระบบทางเดินอาหารนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือกรรมพันธุ์นะคะ มีการเก็บสถิตินะว่าคนที่เป็นฝาแฝดกันเนี่ย คนนึงเป็นกรดไหลย้อน อีกคนนึงก็มักจะเป็นกรดไหลย้อนเหมือนกันนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ